สวัสดีครับเด็กๆนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับก็เป็นการ แยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสูงกว่าสองนะครับที่เหมาะสมนะครับว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรบ้างนะครับในการแยกตัวประกอบนะครับ อันดับแรกนะครับนักเรียนก็ต้องได้ ทบทวนความรู้นะครับ กำลังสองสมบูรณ์นะครับกำลังสองสมบูรณ์ นะครับก็มี a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะครับเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับตัวนี้นะครับหรือ หน้าบวกหลังกำลังสองนะครับคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีผลต่างกำลังสองนะครับ a ลบ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก b กำลังสองนะครับตัวนี้นะครับอันนี้นักเรียนก็ต้องจำให้ได้เหมือนกันนะครับตัวที่สองนะครับผลต่างกำลังสองเนาะอันนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นผลต่างกำลังสองคือ a กำลังสองลบ b กำลังสองคือ a ลบ b คูณ a บวก b นะครับตัวนี้ก็ นะครับหรือภาษาไทยเขาก็จะเรียกชอบเรียกว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับตัวนี้นะครับอ่าอันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ อ่าแล้วก็ผลต่างกำลังสามที่เราเรียนมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ a นะครับ a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือผลบวกกำลังสามนะครับ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณกับ a กำลังสองลบ b ลบ ab บวก b กำลังสองนะครับตัวนี้ ทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนก็ต้องจำให้ได้นะครับแล้วก็จะนำมาสู่การแก้ปัญหานะครับ อ่าตัวนี้นะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เราจะ แยกตัวประกอบได้อย่างไรนะครับมาดูกันเนาะว่าเขาแยกยังไง ตัวนี้นะครับ เขาก็แยกนะครับ โดยใช้นะครับ กำลัง ผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองยังไงนะครับ สี่ สี่นี้มาจากไหนนะครับ x กำลังสี่คือ x กำลังสองคูณ x กำลังสอง นะครับ แล้วเขาก็มาคิดว่าสามสิบสองนี่อะไรคูณกันได้สามสิบสอง นะครับ ลบสามสิบสองเนาะ บวกกันได้เท่ากับสี่ นะครับ ก็แปดกับสี่ใช่ไหมครับ แปดคูณสี่ เท่ากับสามสิบสองแต่ตรงเป็นลบ ลบเอาอะไรมานะครับก็สังเกตที่สี่ก่อน อ่าเป็นบวกมากกว่าแสดงว่าตัวนี้ต้องเป็น สี่ต้องเป็นลบนะครับ ก็ลบสามสิบสอง นั่นคือก็จะได้บวกแปดกับลบสี่ใช่ไหมครับ อ่า แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา อ่า แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราก็จะมีตัวกำลังสองอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็กระจายออกมาได้สลับข้างก็จะได้ตัวนี้ ใช่ไหมครับ x กำลังสองลบสองยกกำลังสองยกสองยกกำลังสองคืออะไรครับสองยกกำลังสองคือสี่ใช่ไหมครับสองยกกำลังสองคือสี่ดังนั้นจากตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้จัดรูปใหม่นะครับกำลังสองก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมา อ่า ก็จากตรงนี้เนาะครูจะอธิบายว่ามันจะมาจาก x กำลังสองลบสองอ่า ใช่ไหมครับ หน้ากำลังสองก็จะเชื่อมโยงกับสูตรนี้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็ลงมาแปดก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า นะครับ ดูตัวอย่างที่สองเลยเนาะ อ่า ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างเงี้ยใส่ x กำลังสองเลย เพราะว่าเป็นสี่ใช่ไหม อะไรคูณกันได้สามสิบห้าใช่ไหมครับ บวกกันแล้วได้ลบสิบสองนะครับ ก็เจ็ดกับห้านะครับ เจ็ดกับห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้า แต่ทดกลางเป็นลบ แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นลบ ใช่ไหมครับ บวกกันได้สิบสอง ลบสิบสอง โอเค ดังนั้นตัวนี้ก็ได้ลบเจ็ด อันนี้ก็ได้ลบห้า ใช่ไหมครับ อ่า ได้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ โอ้ เขาก็มากระจายอีก กระจายอีกยังไง เขาใส่ square root ไป ใช่ไหมครับ อ่า ใส่ square root อันนี้ก็ใส่ square root อีกรอบหนึ่ง อืม มันก็จะเป็นอะไรครับ ผลต่างกำลังสอง ถูกต้องไหมครับ ก็จะมีผลต่างกำลังสองของตัวนี้ กับผลต่างกำลังสองของตัวนี้นะครับ ผลต่างกำลังสองได้อะไรครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง อันนี้คือหลังกำลังสองนะ นะครับ คูณกับ อ่า เท่ากับเนาะ เท่ากับหน้าลบหลัง หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง อันนี้ก็เหมือนกัน หน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง นะครับ อันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ อ่า ทีนี้นะครับดูตัวอย่างที่สามต่อเลย ตัวอย่างที่สาม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แต่เขาไม่ได้ใช้เทคนิคอย่างนั้น ไม่ได้ใช้เทคนิคเดิม นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใช้เทคนิคเดิมได้อะไรครับ x กำลังสองใช่ไหมเติมไว้ก่อน x กำลังสอง อ่า มีไหมครับที่จะมาเติมตรงนี้ ได้อะไรมาเติมอะไรคูณกันสองตัวละ ได้สิบหกแล้วบวกกันได้เท่ากับสี่ สิบหกก็มีอะไรบ้างครับสิบหกก็แปดคูณสองใช่ไหม อ่าสี่คูณสี่ สิบหกคูณหนึ่ง อ่าหมดแล้วใช่ไหม อ่านะครับก็ไม่ได้นะครับเขาเลย คูณ ตัวนี้มาหนึ่งตัวแล้วก็ลบออกหนึ่งตัว ถูกไหมครับ คูณเข้ามานะครับ แล้วก็มาจัดพจน์ใหม่ บวกกันตัวนี้ตัวนี้เท่ากับแปด อันนี้ก็ได้สิบหกนะครับ อ่า อะไรคูณกันสองตัวได้สิบหกใช่ไหมครับ บวกกันได้แปดก็สี่กับสี่ตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกำลังสอง อ่า รูปกำลังสองนะครับตรงนี้ กำลังสอง ผลต่างกำลังสอง เพราะว่าก้อนนี้ก็ยกกำลังสองก้อนนี้ก็ยกกำลังสอง นะครับ อ่า ก็จะได้นะครับผลต่างกำลังสองได้อะไรครับ หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อ่าโอเค นะครับตัวอย่างที่สี่ต่อเลยนะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับตัวนี้นะครับ อ๋อตัวนี้เป็นตัว ตัวอย่างที่สี่นะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับตัวแยกตัวประกอบของอ่านี่เป็นสูตรอ่าโจทย์เดิมนะครับโจทย์เดิมไม่ใช่ นะครับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้กำลังสามที่เราทำมาใช่ไหม อันนี้ก็อะไรครับสามยกกำลังสาม อันนี้ก็มาจาก สี่ยกกำลังสามดังนั้นก็ดึงมาออกมากำลังสามมาก็จะได้ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามลบ สี่ วาย ยกกำลังสามใช่ไหมครับอันนี้ก็คือผลต่างกำลังสามก็จะได้ สาม เอ็กซ์ อ่าผลต่างกำลังสามได้อะไรครับ a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองใช่ไหมครับ ตัวนี้คือ a ตัวนี้คือ b เนาะอ่าก็นำมาจัดนะครับอ่าไปแล้วนะครับ นำมาจัดใหม่ เดี๋ยวนะครับ หายไปไหนละ เมื่อกี้มือครูไปโดนนะครับนำมาจัดใหม่ก็จะได้ สาม อ่า x ลบ สี่ y คูณกับ สาม x กำลังสองบวก สาม x สี่ คูณกับ สี่ y บวกกับ สี่ y กำลังสองก็จะได้ สาม x ลบ สี่ y เท่ากับ เก้า x กำลังสองบวก สิบสอง x y บวกด้วย หก y กำลังสองนะครับตัวนี้ก็จะได้คำตอบออกมานะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ อ่าตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างที่ห้านี้นะครับก็เป็นการคูณเข้าเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็ เป็นกำลังสี่เนาะอ่า กำลังสี่ก็จะได้ n กำลังสี่ อันนี้มาจากไหน มาจาก แปด แปด หกสิบสี่ แปด แปด หกสิบสี่นะใช่ไหมครับบวกกันได้สิบหกเออเราก็สิบหกมาเติม เติมแล้วก็ลบออก ทำไมเติมแล้วลบออกเพราะว่าเติมแล้วลบออกนะครับมันก็ได้ได้ถ้าค่ามันมันเหมือนเดิม นะครับเพื่อที่จะจะจัดรูปให้อยู่ในผลต่างกำลังสอง นะครับ อ่าโอเคก็จัดจัดตรงนี้ลงมานะครับจัดตรงนี้ก็คือผลต่างกำลังสองนั่นเอง นะครับได้ผลต่างกำลังสองแล้วแล้วก็ใส่สูตรผลต่างกำลังสอง นะครับอันนี้ก็จัดรูปแบบอย่างง่ายนะครับ ตัวอย่างที่หกนะครับตัวนี้นะครับเป็นผลบวก นะครับกำลังสามเนาะ อันนี้ก็มาจากเจ็ดใช่ไหมครับกำลังสามอันนี้ก็มาจากสามกำลังสามก็เหมือนเดิม นะครับจากสูตรอะไรครับ a กำลังสาม บวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณกับ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง นะครับนี่ก็จัดอยู่ในพจน์นี้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับในการทำเรื่องนี้ก็คือการจำสูตรนะครับ ต่างๆที่ครูให้ไปในตอนแรกให้ได้นะครับแล้วก็นำสูตรเหล่านั้นมาแก้ปัญหา นะครับ สำหรับ เรื่องนี้นะครับก็จะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ